สนามฟุตบอลไม้แห่งแรกของโลก อังกฤษอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สโมสรอังกฤษที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ได้ประกาศแผนการที่จะสร้างสนามฟุตบอลไม้แห่งแรกของโลก สนาม Eco Park ที่สามารถบรรจุผู้ชมได้ 5,000 รายของ Forest Green Rover จะถูกสร้างด้วยไม้ชนิดพิเศษเกือบทั้งหมด โดยไม้ชนิดเนี้ยจะเคลือบสารเคมีหน่วงไฟที่จะทำให้ติดไฟยาก และช่วยลดการแพร่กระจายของเพลิงไหม้ได้เป็นอย่างดี หลังคาของสนามจะปกคลุมด้วยแผ่นโปร่งใสที่ช่วยลดเงาบนสนาม และยังช่วยให้หญ้างอกงามอีกด้วย สนามแห่งนี้ถูกออกแบบโดยสถาปนิกที่เคยได้รับรางวัลซาฮาฮาดิด Architect Forest Green Rover เล่นใน Vanarama National League ทางสโมสรมีความมุ่งมั่นในการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์ในสนามที่มีอยู่ หรือใช้เครื่องตัดหญ้าที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ และหยุดให้บริการเมนูเนื้อสัตว์แก่ผู้เล่นของสโมสร มาตั้งแต่ปี 2015